อ่ะไหนคะดีไซน์หันมาดูหน่อยดีไซน์แต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะขอดูหน่อยค่ะขอดูชัดๆหน่อย สวยยัง <laughs> พี่เกลลี่กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะทุกคน
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์ กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะดีไซน์ นี่วันนี้ดีไซน์มาทำอะไรคะนี่
ไปถ่าย MV
มาถ่าย MV กับพี่เกลลี่เกลลี่คลิปนะคะโอ้กำลังทานข้าวกันอยู่เลยนะคะ เพลงอะไรคะ
ใส่ใจได้แค่มอง
เย่ใส่ใจได้แค่มองเวอร์ชั่นช่องพี่เกลลี่นะคะ ช่องเกลลี่คลิปนะคะ ทุกคน โอ้โห นี่วันนี้ก็มีทั้งแม่เกดพี่ไม้จ้างนะพ่อป๋องด้วยนะคะกำลังทานอาหารกันอยู่เลยนะคะ เพิ่มพลังก่อนถ่ายนะ มาเดี๋ยวคลิปนี้แม่กุ้งจะพามาดูเบื้องหลังการถ่าย MV นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะ อ่ะไหนคะดีไซน์หันมาดูหน่อย ดีไซน์แต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูชัดๆหน่อย สวยยัง <laughs> พี่เกลลี่กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ ทุกคน เสร็จหรือยังคะพี่เกลลี่
จะเสร็จแล้วค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถ่ายกันแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูหน้าแต่ละคน และนี่นะคะ ทุกคนก็เริ่มถ่ายกันแล้วนะคะ โอ้โห สวยๆค่ะ สวยๆ
รู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา ใจเจ้าที่ที่ได้ให้เจ้า
หนักด้วยเนี่ย
หันกลับมา พวกเขานั้นคิดที่เจ้าต้องเสียใจ
อันนี้ผู้เก็บภาพเบื้องหลังช่องเกลลี่คลิปนะคะ พี่ใหม่จัง <laughs> สังเกตว่าแดดร้อนมาก
จะหักษาไว้แบบนี้แต่จะหักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา
เดี๋ยวเราไปดูมุมดีไซน์กันบ้างนะคะทุกคน
เหตุให้เจ็บให้คือคนเก่าฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งฟ้า
สวย
ใส่ใจอ้ายดีนะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้ามาหากัน สัญญาจะว่าเหตุให้เจ้ามีน้ำตา จะว่าเหตุให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
สวย
หันมาแนม
ทเวิร์ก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 
<laughs>
แกลุกขึ้นมา เออ ยกไปเลย
โอ้โห ลมเย็นมาก
เจ้าให้มันหักใจ ทั้งที่ก็รู้ว่าเจ้านั้น มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะหักเจ้าไว้แบบนี้
โอ้โห
และจะหักเจ้าเรื่อย
พี่เกลยิ้ม
พี่เกเต็มตัว
ไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บให้ทิ้งคนเก่า
ขึ้นมาพี่เกขึ้นมา
ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งฟ้า ใส่ใจอ้ายนี่นะที่พาไปกินแค่หน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควาย และขี่รถใช้นา และอายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ
ไอจบเพลงเลยเหรอ
ถ้าเจ้ามาหา
อันนี้ไปสลับกัน
กัน
ทำงานท่ามกลางแดดนะ ดูโอ้โห
มีห้องพักด้วยอ่ะ
ไปเลยเดินเดินตัดกล้องไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>